สวัสดีครับ EarthZah ST นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม starseed asnia trigger กันนะ วันนี้นะพาเพื่อนๆนะครับมาชมนะครับความสามารถของน้อง Amy เนาะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมีการนำตัวละครน้องแล้วก็กิจกรรมเข้ามานะครับผมสำหรับน้อง Amy เนาะก็เป็นตัวละครป้อมปืนสีฟ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ skill ต่างๆแล้วก็การตีบอสต่างๆนะครับของน้องว่ามี action แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของความสามารถ skill ต่างๆของน้อง Amy กันนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้างนะก็มาเริ่มที่ skill ultimate ในด้านของ Awake กันก่อนนะครับ Awake เนี่ยนะครับจะเป็นการอัญเชิญหรือว่าเรียกป้อมปราการปืนเข้ามานะครับมาข้างๆน้องเนาะซึ่งก็จะมีเอฟเฟกต์ก็คือจะมีการกระตุ้นหรือว่าเยาะเย้ยศัตรูนะครับเป็นเวลา1วิแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย 600% นะครับกับเป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุด ป้อมปืนที่อัญเชิญมาเนี่ยนะครับมันจะอยู่นาน10วินาทีนั่นเองนะครับนอกจากนี้นะยังมีการเพิ่มพลังโจมตีให้กับป้อมปืนที่เราอัญเชิญมานะครับทั้งหมดเลยนะครับ 150% มันสามารถที่จะ stack ได้นะครับ5อันนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะครับนอกจากนี้นะถ้าเกิดเราเอาไปลงพวก World Boss อะไรเงี้ยนะครับหรือว่า Custom Raid นะจากที่เพิ่มพลังโจมตี 150% เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น 250% แทนนะครับถือว่าเพิ่มมาอีก 100% เลยนะเยอะมากๆนะครับสำหรับใน Awake นะ ซึ่งระยะก็จะประมาณนี้นะตำแหน่งเดียวตรงนี้นะครับ Blossom เป็นทรงกลวยนะครับระยะเนาะซึ่ง Blossom เนี่ยจะเป็นการโจมตี นะครับ1,200% นะครับแล้วก็มีการผลักศัตรูด้วยนอกจากนี้นะการโจมตีด้วย Blossom เนี่ยจะเพิ่มโอกาสติด critical 50% นะครับในขณะที่กำลังใช้ skill นั่นเองนะแล้วก็มีการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย 800% ให้กับศัตรูที่อยู่แถวกลางนะครับจะโดนเพิ่มเติมไป 800% นั่นเองนะ ประมาณนี้เนาะต่อมาเป็น A1 ครับ A1 เนี่ยเป็นระยะทรงกลวยเหมือนกันนะครับเป็นการสร้างความเสียหาย 600% ให้กับศัตรูในระยะนะครับแล้วน้องเนี่ยจะได้รับ buff ที่เรียกว่า Amy Peach นะครับ ไป3 stack ซึ่ง buff Amy Peach เนี่ยมันสามารถ stack ได้ถึง100 stack นะ แล้วก็ผลของมันนะครับก็คือจะ เพิ่มอัตราการหลบหลีก 0.5% นะครับต่อ1 stack นั่นเองนะก็คูณไปนะว่าถ้าเกิดสูงสุดเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ 50% ใช่ไหมนะครับ 0.5 คูณไปนะครับ 50% นะจะอยู่ที่ 50% นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับเรามาดูที่ A2 เนาะ A2 เนี่ยนะครับเป็นการให้โล่นะครับ 500% ตามพลังโจมตีนั่นเองนะครับเป็นเวลา3วิ นอกจากนี้นะครับก็จะให้ EP ด้วยนะครับ EP ชาร์จ EP 300 นะแล้วก็ได้ในเรื่องของ buff Amy Peach นะครับ10 stack ไปนั่นเองนะครับก็ skill ที่1แล้วก็ skill ที่ A1 กับ skill A2 เนี่ย ให้ในเรื่องของ buff Amy Peach ทั้งนั้นเลยนะครับถือว่า ค่อนข้างดีดีเลยแหละนะครับ เพราะว่าสัมพันธ์กับในเรื่องของ passive ด้วยนะครับ หรือว่า buff นะ passive เนาะ มาดู passive ของน้องบ้างนะ passive ของน้องนะครับผมก็คือเมื่อทำการโจมตีนะครับ ปกติเนี่ยมีโอกาส 70%นะที่จะได้ buff Amy Peak นะครับ1อันหรือว่า1 stack นั่นเองเนาะซึ่ง buff Amy Peak อย่างที่เรารู้นะว่ามันเป็นการเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ 0.5%ต่อ1 stack นะ แต่ว่า เมื่อเวลาใช้ ultimate นะครับผมultimate เนี่ยถ้าเกิดเราตั้งเป็น awake นะครับ Amy Peak เนี่ยมันจะมีความสามารถก็คือเพิ่มพลังโจมตี 3%ต่อ1 stack นะ แล้วก็ถ้าเป็น Blossom เนี่ย Amy Peak จะเป็นเพิ่มความเสียหายถ้า ultimate 6%ต่อ1 stack นั่นเองนะ มันจะเปลี่ยนแค่ตรงเวลาใช้ ultimate แค่นั้นนะครับ ประมาณนั้นนะ ต่อมานะครับ มาดูในเรื่องของ EX หรือว่า plugin ที่เราติดตั้งกันบ้างนะครับ มีอะไรกันบ้าง plugin นะครับผมก็จะมีในเรื่องของ Amy Peak นะครับ ที่เมื่อซ้อนทับหรือว่า stack ครบ 50 อันเนี่ยนะครับผม จำนวนในการชาร์จ EP จะเพิ่มขึ้น 50%นะครับ แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังชีวิตด้วย 5%ทุก 3 วินาทีต่อเนื่องนะครับ เมื่อ Amy Peak เนี่ยเราซ้อนทับกัน 100 อันนะครับ หรือว่า 100 stack เนี่ย เนาะระหว่างที่ใช้ ultimate ที่เป็นฝั่งของ Awake นะ จะทำการเรียกป้อม ปืนหรือว่าป้อมปราการออกมา 2 อันนะครับผม ซึ่งมันจะสามารถเรียกได้อีกอันหนึ่งนะครับ เพิ่มเติมอีก 1 อันทุก 4 วิเลยนะครับ ปกติเราใช้ Awake เนี่ยมันจะเรียกมาอยู่แล้ว 2 อันใช่ไหม แต่ว่าเวลา buff Amy Peak เนี่ยมันครบ 100 ก็จะเรียกเพิ่มเติมอีก 1 อันทุก 4 วินั่นเองนะครับผม ก็ทุก 4 วิเพิ่มไปเพิ่มไปประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิดเป็น Blossom นะครับ ความเสียหายนะครับ ultimate เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 200%และก็ต้านทานความเสียหายเพิ่มขึ้น 50%นะครับ ก็แยกกันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่า น้องเนี่ยเวลา ultimate นะครับ ในส่วนของ Awake เนี่ยจะเป็นการเรียกป้อมปราการหรือว่าป้อมปืนมาเนาะ ส่วน Blossom เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกตินะครับ หรือว่าทำ damage ทั่วไปนะครับ ดังนั้นเนี่ย plugin ก็สอดคล้องดีนะครับผม ให้ในเรื่องของ Awake ก็จะเป็นเรียกป้อมปืนได้เพิ่มนะครับ แล้วก็ Blossom ก็จะเป็นความแรง ultimate ที่เพิ่มขึ้นพร้อมกับลดความต้านทาน damage ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือความสามารถของน้องนะครับผมเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเรื่องของ ชุด costume นะครับว่า เซิร์ฟ Korea เป็นยังไงนะ แต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยจะเหมือนกันขนาดไหนนะครับ ในส่วนของ skin costume นะครับ ก็จะเป็น ชุดว่ายน้ำนะครับ ออกสีดำไหมหรือยังไงหรือสีกลมนะครับ สีน้ำเงินเข้มหรือเปล่าโหเด้งมากเลยนะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่านะครับ แต่ไม่รู้ว่าของเราจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะ อาจจะเป็น LR5 หรือเปล่านะครับ ที่จะได้คอร์สนี้ไป ต้องมาติดตามดูนะครับแต่ก็ผมรู้สึกชอบชุดนักเรียนมากกว่านะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของการ ตีบอสของน้องดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเวลามีการเอาไป test นะครับเป็นของเซิร์ฟเวอร์ Korea นะครับก็ต้องขอบคุณทางช่อง i m b e l เหมือนเดิมนะครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการตีบอสกิลนะครับที่เป็นเจ้าบอสแดงกันนะก็จะมีนี่เนาะน้อง Amy นะครับที่มาช่วยมาทำ damage นะครับทีมนี้มี damage 3ตัวเลยเนาะก็จะมีระยะไกลเนี่ยที่จะเป็นตัวเดียวเลยนะครับก็คือน้อง Amy เนาะส่วนไอโนเนี่ยก็เป็น damage กึ่ง sup แหละนะครับแล้วก็มีจอมโจรกับ เฟอร์ราติก้าใช่ไหม ไปดูกัน เนี่ยนะครับเห็นไหม ultimate แล้วมีป้อมปืนเห็นปะเราจะมีป้อมปืนอยู่แล้วนะเห็นปะข้างๆนะครับ นี่ปึ๊บ สร้างป้อมปืนนะครับแล้วก็มี buff นะเห็นปะมันจะมี buff Amy พีคเนาะที่เป็นรูปหัวใจนะครับ ต้องรอให้เต็มอ่ะนะครับถ้าเต็มมันจะได้เรียกปืนเพิ่มนะครับป้อมปืนเนาะ ปึ้งเพราะว่าปกติก็ เรียกมา2อันใช่ไหม100แล้ว เห็นปะพอ100แล้วเห็นไหม buff 100เห็นปะรูปหัวใจนะครับมันจะได้ป้อมปืนเพิ่มปะทุก4วิเลยหูบ้านเลยอ่ะดูดิกี่อันอ่ะ แล้วอยู่ได้10วิอ่ะโอ้โห ตึงๆเลยนะครับทำ damage ได้แบบช่วยได้เยอะนะตัวเนี้ย โอ้โหแบบ สุดจัดปะ แบบมันเป็นแบบทรงสาวแก้วเนาะ แล้วมาเก่งด้วยนะครับตัวนี้ เก่งกว่าตัวแบบเก่าๆด้วยนะครับเก่งกว่าปกติเลยอะ ปึ๊บปึ๊บ damage ไม่ธรรมดานะตอนนี้เขาก็ตีไปแบบ1,900แล้วนะสำหรับน้อง Amy ตัวเดียวนะครับ 2,000 แล้ว 2,000 M โอ้โห จอมโจรก็อยู่ที่2นะคือคะแนนทำ damage ห่างกันเยอะมากนะครับสำหรับจอมโจรกับ Amy เนาะ โอ้โห ตอนแรกปกติว่าคิดว่าจะเป็นสีเขียวมาก่อนนี่เอาสีฟ้ามาก่อนเนาะ ตัวตึงเลยนะครับตัวตึงใหม่เลย <laughs> สีฟ้านะ เรียบร้อยนะครับผม เรามาดูในส่วนของการตีเป็นบอสศึกกิลนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ รอบนี้เปลี่ยนแค่เอาจอมโจรออกเนาะแล้วก็เอา บาเลนเซียป่ะ นะครับ ถ้าจำไม่ผิด เรามาดูกันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยบอสมันมี skill วงใช่ไหมนะครับตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าคงละตัวนะ เพราะว่าไม่เห็น skill นี่เลยเนาะ ไม่เห็นแบบรูป skill บอสเลย น้องก็ยัง top อยู่นะ damage ดีมากนะ อันนี้น่าจะคนละเขาเรียกไงคนละ skill กับบอสที่มีวงกลมนะครับ ที่ตรงพื้นเนาะ อันนี้น่าจะเป็นบอสแบบตัวแรกๆเลย ที่มีรูป energy ข้างบนนะเนาะ แต่ damage เนาะคือสุดมากนะครับ <laughs> เนี่ยถ้าเปิด LR5 ก็คุ้มนะครับ ถ้าเกิดใครแบบอยากจะได้ตัวเก่งๆที่ตีหมู่อะไรเงี้ยนะครับ ช่วยตีหมู่อะไรเงี้ย น้องก็ช่วยได้นะ เฮ้ยแต่ที่อ่านดู skill มันเป็นเป้าเดี่ยวเนาะถ้าเกิดใครใช้Awake นะครับ บอสซัมก็ยังเป็นกลวยนะไม่ได้แบบตีทั่วพื้น map นะครับ แต่เรื่อง damage นะคือจัดมากนะครับ ดูป้อมปืนเนี่ย <laughs> รัวเลยนะครับ บึ้ม ultimate ก็ไวมากนะ เพราะว่าได้มาริไลท์ช่วยด้วยนะครับ boost เรียบร้อยเนาะนะครับสำหรับตี skill นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลตัวละครนะครับน้อง Amy นะ ก็
エイミー登場。
ใครที่ชื่นชอบนะครับหรือหาตัวเก่งๆไว้เนี่ยก็
これあげるから
แนะนำนะครับว่าให้
おとなしくしてね。
เปิดน้องกันไว้ได้เลยนะครับ เก่งแน่นอนนะตัวนี้นะครับโคตรเก่งเลยนะครับ ทั้งตีบอสแล้วก็เอาไว้เล่นในส่วนของด่านผจญภัยหรือว่าด่านหอคอยก็มีประโยชน์นะครับ
勝利はエイミーがもらうね。
damage รุนแรงมากนะครับตัวนี้เนาะก็ใครชอบสายนี้ก็
จัดไปนะครับพรุ่งนี้เตรียมตัวนะครับ สาวแกลใช่หรือเปล่าเฮ้ยอาจจะถูกใจเพื่อนๆนะ เจอกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ด้วย
Asnia Trigger。